สวัสดีค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ส้มจะพาทุกคนไปเที่ยวสถานตากอากาศบางปูนะคะ ก็คือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะตามมานะคะ เจอกันที่ บางปูค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานตากอากาศบางปูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศของที่นี่กันค่ะ ไปไปไป มีของกินด้วย สถานตากอากาศบางปูนะคะ ถือเป็นทะเลป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินของจังหวัดสมุทรปราการ เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งเลยนะคะ ของจังหวัดสมุทรปราการ คนก็จะนิยมมาชมนกถ่ายรูปกันนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาตอนเย็นนี้บรรยากาศดีมากๆค่ะ มาชมพระอาทิตย์ตกดินกันด้วย แต่ถ้าอยากเจอนกนางนวลเยอะๆนะคะ ต้องมาช่วงหน้าหนาวในช่วงเดือนตุลาถึงพฤษภาคมนะคะ ที่นี่นะคะก็จะอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราก็จะเห็นเครื่องบินบินไปบินมาตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ โอ้น้ำขึ้นเต็มหมดแล้ว เมื่อกี้ยัง เห็นดินอยู่เลยค่ะ น้ำขึ้นไวมาก ดูดิ ค่ะทุกคนคะและสำหรับคลิปนี้นะคะส้มก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศ สถานตากอากาศบางปูนะคะ บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่า ว่างก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะพาไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ